ครับเราก็ มาถึงร้านนี้อีกแล้วเฮียยิ้มมาแต่ไกลเลย โอ้สวัสดีครับเฮีย
ครับพ่อค้ากำลัง ล้างรถ
ไม่รู้ไม่รู้เฮียได้ดูได้ดูคลิปพวกเราหรือเปล่า
รถ
อ๋อดูอยู่ครับดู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 
เบิ้งอยู่เนาะ เออ วันนี้ มีข่าวดี ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเนาะ นะครับ ได้ เอ่อ ให้ผมเนี่ยเป็นสะพานบุญ มาซื้อ กา น้ำร้อน มาซื้อกาน้ำร้อนให้กับยายนางไปมอบให้กับยายนางเห็นว่าเพื่อนจะเอาไว้จะต้ม พวกมาม่าพวกอะไรกิน
กาต้มน้ำ
เออกาต้มน้ำเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามียังไงบ้าง เพื่อนบอกว่าให้เอาเหมือนของพี่เอก
แบบไหนแบบ
ของผมไปส่องดูเมื่อเช้าของพี่
แบบร้อนเร็วๆนะบะ
อ่าของพี่เอกนะเป็นลักษณะแบบนี้
อืม
เอออันอันสอง
สองเก้าเก้า
สองตัวนี้มัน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 ต่างกันยังไงเหรอ
อันนี้ใหญ่น้อยๆบ่
สองร้อยเก้าเก้าครับ ก็ไม่มีอีกสีหนึงไง
อ๋อมันมีมันต่างกันแค่สีบ่
มันอันนึงน้อยอันนึงใหญ่หรือเปล่า
บ่ สองเก้าเก้า ผู้ใหญ่เอ้ยอะไรวะ
อะไร
เฮ้ยหลอดหลอดขาด
หลอดขาดร้อน
หลอดขาดไปแล้วหลอดหนึ่งหลอดหนึ่งหรือว่าสามหลอด
ผมเกือบวิ่งแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้เรานี่ไฟแรงเนาะเรานี่ มาถึงหลอดถึงขั้นขาดเลย
หลังบุ๊บเลยเมื่อกี้
ใช่เฮียเปิดไฟปุ๊บ ตับเลยใน เอฟ ซี หลอดขาดเลย โอ้ไฟแรงไฟแรงเรานี่ไม่ธรรมดา YouTube ไฟแรง ใช่ไหมหัวข้อ
อือฮึ
เราก็เลย นะจะมาซื้อ นะ เอ่อ คนที่ให้มาซื้อเนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่ซื้อที่นอน ให้กับ ยายนางเนาะ คุณแม่วารุณีนะครับโอ้มันมีหลายสีเนาะ
ครับอันนี้สี
โอ้โอ้สีสวยซะด้วยโอ้
อืม
สีฟ้า
อันนี้เป็นสีฟ้าเนาะ
สีฟ้าใน
อันนั้นสีออกเงินเงิน
เอฟซี
สองเก้าเก้า
โอ้มันสเตนเลสเหมือนกันใช่ไหม
ครับอันนี้จะของฮานาบิชิ
อ๋อ
ข้างในจะเป็นสเตนเลสครับ
อ๋อข้างในจะเป็นสเตนเลสเหมือนกันแต่ว่า
อันนี้หุ้มข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง
สี อ๋อมันหุ้มข้างนอกอีกทีนึงโอ้สีสวยเลย
ของฮานาบิชิ
โอ้แจ๋วเลยเนาะ ตัวนี้เด้จักบาทตัวนี้
อันนี้สองเก้าเก้า
ตัวนั้นเด้
เท่ากัน
เหรอ
เฉพาะลาย Hello Kitty ตัวนั้นจะไอสามร้อยเก้าสิบ
ต่อเท่ากัน
อ๋ออันนั้นมันมันลายสวย
ครับเป็นลายลิขสิทธิ์
อืมลายลิขสิทธิ์
ไอตัวนี้ไม่เป็นไรของฮานาบิชิ
อืมจำเหมือนกันโอ้มีอันนี้ด้วยเนาะ
ไอตัวนี้มันจะมีเบอร์ห้าไอพวกนั้นจะไม่มี
โอ้ โอ้อันนี้มีเบอร์ห้าผมว่าเบอร์ห้าดีกว่า
ใช่
ครับผมอันนี้
เป็นรุ่นนี้ไหม
ครับผม อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับลดลดให้สักนิดนึงสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าคิดให้สองห้าศูนย์
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้จากสองเก้าเก้าลดเหลือสองห้าศูนย์
ครับรวม
อันนี้เป็นของฮานาบิชินะ
จากสองร้อย
รวม
ครับผม
เก้าเก้าเหลือสองร้อยห้าสิบเนาะ
บุญกันรวมบุญกัน นี่ใน เอฟ ซี
ทางร้านก็ลดให้ก็ถือว่าลดเยอะนะ
อุปกรณ์ไฟฟ้า ครบเซตเลยนะทุกคน
ลดเยอะ
หม้อ
ปกติมันจะลดเก้าบาทอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
ดู
อันนี้
อันนี้ลดเหลือสองร้อยห้าสิบเลย
หม้อกินหมูกระทะบ้านพี่แดง
ลดเยอะเลยนะ เอฟ ซี
ก็ในร้านก็มีของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะนะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าว เตา หมูกระทะอะไรต่างๆเตาปิ้งย่าง ครบเครื่องเลย กระติกน้ำร้อน
ก็
มีหมด
เป็น เป็นบุญของยายนางเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับแม่ตานะครับ ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยเนาะ นะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะทุกท่านเลยนะครับอันนี้ก็
ของหลายอย่างนะ
มาจากคุณแม่วารุณีนะครับ
นี่ขนมปังก็มี
คนเดียวกันกับมอบให้ ซื้อที่นอน
ที่นอน
อืม
นะครับคุณแม่วารุณีเนี่ยท่านก็ช่วยเหลือเยอะนะ
แม่วารุ่นโอน
นี่นะ เอฟ ซี โอ้
โอนหรือว่า
ลูกสาวว่ะ
จ่ายเงินสด
อันจ่ายเงินสดเลยครับโอเค
อันนี้ไปเสร็จนะครับ
ฮะ
ถ้าไฟไม่เข้าไม่ติดเอามาเปลี่ยนได้
โอเคครับโอ้นี่ท่าน
ครับผม
มีเค
เฮีย
นี
มด้วยนะถ้าเกิดเสี
เฮีย
่
ยบแล้วไฟไม่ติด
เฮียลด ลดให้ก็จริงๆเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกมากเลยเนาะ
ใช่
ถูกนะถือว่าถูกนะราคาเนี้ย เราไปซื้อในห้างไม่ได้นะ
อ่าใส่ในนี้ก่อน
เราไปซื้อในห้างไม่ได้นะราคาเนี้ย เดี๋ยวจะมาอุดหนุนบ่อยๆนะเราถือว่าขอเป็นร้านประจำเลย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอให้เจริญครับผม โอเค อ่ะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ไปเรา โอ
มีทุกอย่างเลยเนาะ
้
ฝนตกไม่ได้ขอไม่ได้ขนของออกฝนตก
อ๋อครับผม มีหลายอย่างเนาะเดี๋ยวเราดูดูไว้ก่อนเผื่อ มีแบบอะไรที่เราขาดเหลือเรา เรานึกไม่ออกเราจะได้แบบเออเฮ้ยตรงนี้มีขายอะไรประมาณนี้
อ๋อ ที่กินหมูกระทะ
โอ้เอาไว้ก่อนดีกว่า โกโกไลเหมือนอยากกินหมูกระทะใน เอฟ ซี <laughs> อ่ะไปเราเดินทางต่อเรามีภารกิจต่อ
อ๋อ ต้องไปต่อเนาะ
โอ้พัดลมตู้เย็นมีครบหมดทุกอย่าง นะ โอ้น้องปอนบอกว่าชอบมากเลยร้านนี้พ่อค้าหล่อ
เออ
ใช่
ใช่ไหม
น้องปอนว่าอย่างนั้นอ่ะนะ
น้องปอนบอกว่าร้านอยากมาร้านนี้ประจำ
ใช่ถ้าเปิดมาร้านเนี้ยเขาจะอาสามาตลอดแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้บอกไงว่าจะมาซื้ออันนี้ด้วยอันนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนนะว่า
อืม
จะมีเซอร์ไพรส์
ชื่อร้าน
อ๋อซูมเบอร์โทรโปรโมทช่วยแกหน่อยเพราะว่าเพิ่นลดให้เรา
ไฟฟ้าเนาะ
อือฮึ
เราก็ช่วยแกโปรโมทหน่อยทุกครั้งเลย
ดีมาก พ่อค้าหน้าตาหล่อแถมรถให้นำ
นะครับ
ยอดเลย
นี่นะ เอฟ ซี เพิ่นก็ร่วมบุญเนาะ
นี่ครับทีก็เดี๋ยว
อันนี้เราเอาเข้าไว้ข้างในดีไหม
เดินทางต่อนะฮะ
ของเราดีดีไว้ข้างในเลย
มันจะได้ไม่เปียกโกโกวา
ใช่
โอ้ตูด
เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อเพราะว่า
ไอ้ย่อ
ยังมีของที่จะต้องไปซื้อต่อ
โอเค
ก็ลุ้นนะ
นะเราก็จะเดินทาง ไปต่อใน เอฟ ซี ไม่รอแล้วนะ นะครับ โอเคครับผมก็
อ่ะโอเคครับผม
ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกท่าน
คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ